สวัสดีครับทุกท่าน เห็นข้างทางแบบนี้ เราไม่ได้อยู่ที่จีน แต่เราอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะ ตอนนี้ฮะ
ขณะนี้ ขณะนี้ลมแรงนะฮะ ลมแรง
ลมแรงมาก แต่ว่าก็เราจะไปกันที่งานที่มีชื่อว่า Cosplay Mania ซึ่งก็จะจัดทุกปีแล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็วันนี้ฮะ วันนี้มีสมาชิกอยู่ สอง ท่านก็คือคุณเทพจากโทโมดาจินะครับ แล้วก็คุณก้องชเวดากองฮะ ก้องนี่จะดูเหมือนคนฟิลิปปินส์เป็นพิเศษ
จะเข้าเซเว่นป่ะ
เซเว่นใช่ไหมเออ
ไม่แล้วแต่แล้ว
ไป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  นี่คือมันคืออะไรครับกอง
ไหน ชัมโบลาโดชัมโบลาโด ก็คือชะข้าวต้มช็อกโกแลตหวาน
ไล่โรยข้างบนนี่คือ
ปลาป่น นี่ high quality fish flake
เป็นหนึ่งในของแปลก แต่มันไม่แปลกสำหรับเขา
อันนี้ก็ประหลาดกูเพิ่งเคยเจอเนี่ย
นั่นคือ
อิชิตันไทยโบราณกาแฟ
เฮ้ย แต่มันไม่ขายในไทยนะนอกจากไทยทีแล้วตอนนี้มีไทยคอฟฟี่ด้วย
เห็นไหม ก็เลยแปลกใจ ไทยคอฟฟี่ด้วย
อืม เติมเสบียงยามเช้าละกำลังมุ่งหน้าไปที่ Cosplay Mania ซึ่งเขาจะจัดงานกันที่ เอส เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือจะเป็นเหมือนกับฮอลล์ที่เขาใช้จัดงานอีเวนต์กันเป็นหลักเลย แล้วก็โซนนี้นี่ถ้าเกิดว่าดูภาพบรรยากาศมาจะคล้ายๆกับ Impact เมืองทองอารีนา เดี๋ยวพาไปดูนะครับเป็นยังไงบ้าง อ่า ถึง เอส เอ็ม เอ็กซ์ แล้ว เดี๋ยวดูนิดนึงเนี่ย แถวที่รอกันด้านนอกนะขนาดนี้ เดี๋ยวตอนนี้เตรียมตัวเข้างานก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่จะนับว่าเป็น Day Zero ได้ไหม ก็จะบอกว่าเป็น Day Zero ก็ไม่ถูกนัก เป็นก่อนที่จะเริ่ม Day หนึ่ง <coughs> และนี่ครับก็คืองานที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์งาน Cosplay Mania อ่ะเอาละครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ช่วงเช้าก็ไปจัดบูธเรียบร้อยนี่ ตอนนี้กว่าจะมีเวลาว่างก็เป็นช่วงบ่ายกันเลยทีเดียวนะฮะ กับงานที่มีชื่อว่า Cosplay Mania ถึงจะบอกว่าเป็นงาน cosplay แต่ว่าหลักๆ คือเขาก็จะมี guest ที่หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของนักร้องศิลปินต่างๆ แล้วก็มีส่วนของตัวคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วย แล้วก็แต่ละปีเองเนี่ยเขาก็จะมี guest ที่หลากหลายกันมา แล้วก็ผมก็เรียกได้ว่ามางานเขาก็น่าจะเรียกว่าหลายปีแล้วล่ะเนี่ย เข้ามาใน เอส เอ็ม เอ็กซ์ แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยเขาจะจัดเป็นพื้นที่ทั้งหมด สอง ชั้น ก็คือจะเป็น hall ส่วนที่เป็น stage แล้วก็มี hall ที่เป็นฝั่งของคอสเพลย์แล้วก็จะมีส่วนของนี่ฮะ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอส่วนของตัวฝากกระเป๋ากันก่อนเลย แล้วก็คนที่นี่นี่ เล่นกล้องมาก อะไรคือ การที่ แม่งมีอัศวินเจไดกับ ทีเล็ก มาดวลดาบกันตรงนี้วะ นะฮะ นี่นี่เข้ามาแล้ว ภายในงานอีเวนต์นะฮะ ประเทศนี้ เรียกได้ว่าคนเยอะพอสมควร แล้วก็คอสเพลย์สนุกสนานมันๆมากมาย ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่ก็คือจะคอสค่อนข้างที่จะเน้นเหมือน แต่ว่าที่นี้จะคอสเน้นเอามันมากกว่า แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของ บูธค่ายต่างๆงบโปรเจกต์นี้คือจะเป็นค่าย VTuber แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของตัว Main Stage ดูจำนวนคนซะก่อนนะ แล้วก็จุดที่สำคัญจุดหนึ่งเลยก็คืองานฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นโซนอาหารครับ โซนอาหารก็จะเป็นโซนใหญ่ ๆ แบบนี้ พอเดินผ่านโซนนี้ก็จะมีกลิ่นเหม็น น้ำมันนิดนึง เพราะว่าเขามาประกอบอาหารกันเลย ซึ่งถามว่าในเมืองไทยจะมีแบบนี้ได้ไหมอันนี้ น่าจะยากนิดนึง เพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาเอ่อเรื่องของการประกอบอาหาร แต่ละที่เขาให้ไม่เหมือนกันประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับผมนี่ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่บูธต่างๆ ภายในงานกันแล้วล่ะ ก็จะมีหลากหลายฮะ อุปกรณ์ gaming gear แล้วก็เป็นพวกอนิเมะ merchandise ต่างๆ นะฮะ โอเค กับกิจกรรมหลากหลายดีครับ ก็มีแล้วก็เนี่ยคุณ เอสเกตเป็นนักวาด คนนี้ก็จะมีวาดมุกวาดมีมต่างๆ ไว้เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ นี้พยายามมา เออ แล้วก็ส่วนของกฎหมายเท่าที่ผมทราบมาคือขาย สิบแปด บวกที่นี่ได้ แต่ อย่าโจ่งแจ้ง ไม่แน่ใจเฉพาะงานนี้หรือเปล่านะ เป็นงานที่แบบ คนเยอะสัสๆตอนนี้เป็นแค่โซนชั้นหนึ่งเท่านั้นนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ครับ เอส เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีพื้นที่ใหญ่ทั้งหมดอยู่สองชั้น แต่ว่า ตามหลักการแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้จำได้ว่าเขาจะจัดเฉพาะชั้นสองที่เดียว แต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยเขาจัดมาทั้งหมด สองชั้นกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วเขาจะจัดให้ชั้นสองเนี่ยเป็นพื้นที่ สำหรับฝั่งของคอสเพลย์โดยเฉพาะ เนี่ย ที่เห็นอยู่ หน้าจอณขณะนี้ก็จะเป็นเป็นบูธคอสเพลย์ต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นฝั่งของคอสเพลเยอร์ที่เขาเชิญมาบ้างหรือว่าส่วนที่เป็นของ local บ้าง เนี่ยแล้วก็ ระหว่างทางก็จะมีมาอ่าอย่างทางนี้ก็จะเป็น VTuber เป็นห้อง Meet and Greet VTuber แล้วก็ได้ที่ทราบคือก็จะมีฝั่งของนั่นด้วยเหมือนกัน ก็คือบางทีอาจจะไม่ใช่ VTuber ก็คือจะเป็น Guest Cosplayer ที่เขาเชิญมา นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ปีนี้เขาจัดขึ้นมาเป็นพิเศษ ก็จะมีเป็นบูธสปอนเซอร์จากทาง Crunchyroll ด้วยเช่นเดียวกัน เย้
<laughs>
Uh, introduce yourself then um, talk to my audience.
Yeah, yeah. What, what, what uh, hi, hi guys, hi guys. I'm a local potato here.
<laughs>
<laughs> Yeah, you're here at Cosmania. So how do you find Cosmania?
Huh?
How do you find Cosmania?
This year,
Yeah,
I think better.
more space.
More, more thing to do.
Yeah, more thing to do. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
So, so what time? What, what day were you?
หลังจากจบวันแรกแล้วนะฮะ เราก็ให้พรานเจ้าถิ่นของเราคุณชเวดากองนะฮะ ก็พามาดูว่ามีอาหารอะไรกินบ้าง
Easy Tiger ฮะ เสือง่ายหรือร้านอาหารไทยที่อยู่ในฟิลิปปินส์เคยเห็นเคยเห็นร้านนี้อยู่แต่ว่าไม่ยังไม่เคยกินอ่าฮะ
วิดคิกด้วยว่ะ
แต่ก็เนี่ยจัดเซตอาหารแบบ แบบที่คนไทยไม่ไม่จัดอ่ะ มีส้มตำส้มตำกินอย่างแกงเขียวหวานอย่างเงี้ย
เออ
ในมุมเนี้ยคำว่าง่ายของเขาก็คือ มึงไม่ต้องเลือก กูจัดมาหนึ่งจานมีหลายอย่าง
ก็ต้องเรียกว่าเป็นอาหารไทยในทัศนะของคนฟิลิปปินส์แล้วกัน
และนี่ร้าน
อันนี้อ่าเม็กซิกันที่นี่อาหารเท็กซ์เม็กอร่อยนะ
ทาโก้
หลายคนบอกว่าเม็กซิกันอร่อยเลยนะ
กูมองว่ามันมันไม่เหมือนบ้านเราที่บ้านเรากับใน Southeast Asia มันมาจากสายจีนอ่ะ
ฟิลิป ฟิลิปปินส์แม่งไม่เหมือนอเมริกา แม่งเหมือนเม็กซิโก
ใช่ มันเป็นอเมริกาใต้ แล้วก็ร้านซูชิ
ถ้าซูชิจิโร่มามาเห็นก็คงจะแบบตีตายอะฮะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูวันนี้สำหรับคนที่บอกว่าบ้านเราเนี่ย มึงใส่นู่นใส่นี่ใช่ไหมเห็นอันนี้ไหม
Mango
มะม่วง
การใส่มะม่วงสุกในซูชิที่นี่ถือเป็นเรื่องปกติ ก็เคยถามคนที่นี่แล้วว่าอ้าวก็มันกินได้แล้วยังไงวะ
พูดง่ายๆคือที่นี่มองว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็สรุปคือได้มาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือซิกซิกเป็นเมนูประจำของประเทศนี้ ส่วนที่เทพสั่งมานั่นก็คือ
นาสิเลอมักเมนูประจำของมาเลเซีย
ส่วนของกล้อง
พาป้าพาป้าเป็นคล้ายๆกับเนื้อแดดเดียวอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า เนื้อแดดเดียวแล้วก็อ่าผมสั่งเพิ่มไข่ด้วย
อืม
อืม ส่วนนี้ sisig sisig อ่า มันเริ่มมาจากการที่พวกอเมริกาไม่กินหัวหมู คนฟิลิปปินส์เลยเอาหัวหมูมาทำกระทะร้อน
อ่า
ก็เผ็ดหน่อยนึง
เมื่อกี้นะเว้ยกูโคตรลำบากเลยมึงรู้ไหมมันให้ช้อนอย่างนี้มาเว้ย แล้วดูนี่นะ มึงยังไม่ชินอีกเหรอกับการที่ บ้านเรามันก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคือกูเชื่อว่าทุกคนไม่จะต้องสงสัยเว้ยว่า แล้วอาหารไทยของที่นี่เป็นยังไงเมื่อกี้เดินผ่านร้านอาหารไทยมา
ก็จะนี่ก็คืออาหารไทย
และนี่คือส้มตำ
ส้มตำมีหนังไก่ทอดด้วย
เดี๋ยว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 
ส้มตำหนังไก่ กูอยากรู้รสชาติเป็นยังไงมากเลย
คลุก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 ยังไงคลุกอย่างนี้นะ อ่าคลุกคลุก
เป็นไงบ้างกล้อง
มึงได้กะละมังซี่แทนฮะกะละมังซี่เหรอ
คารามาซี่ก็คือส้มปีอ่า
ส้มจี๊ดส้มจี๊ด
ส้มจี๊ด
ก็ได้นะไม่แย่ เปรี้ยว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 จี๊ดเลยเปรี้ยวจี๊ดเลย
เปรี้ยวไม่ค่อยหวาน
เป็นไง
สลัดแม่งสดชื่นดีว่ะไม่ตอนส้มตำสดชื่นดี
อืม
เออ
แล้วแล้วเย็นด้วย
ซี่อ่ะเออมันเย็นใช่
มันเย็นแล้วพอเย็นแบบ
ก็เลยกินแล้ว
อันนี้ต้องบอกงี้พ่อกูอะชอบกินส้มตำแช่ตู้เย็นเว้ย
อืม
อ๋อ
มันก็สดชื่นดี
คือรู้สึกได้ว่า กูมาเจอฝนแม่งสามประเทศเลย จากตอนญี่ปุ่นไปกูก็เจอฝน ตอนกลับมาถึงเมืองไทยกูก็เจอฝน มาที่ฟิลิปปินส์กูก็เจอฝน ในรอบเจ็ดวันกูเจอฝนอยู่สามประเทศ กูจะไม่ทนกับการ เจอฝนอีกแล้ว
เข้าใจ
ซ้ายมองซ้ายก่อนเราค่อยมองขวา เพราะที่นี่ขับรถชิดขวาเป็นหลัก แต่เราก็ยังเผลอมองซ้ายอยู่ดี ตอนนี้คนก็คือเหมือนเขาเปิดให้คนไปเข้าแถวข้างในแหละ เพราะว่าฝนมันตก
เงี้ยว
เงา นี่ก็จะเข้ามาภายในงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งก็คือฝั่งของทางโต๊ะ Early Bird เข้ามาได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่โต๊ะ Early Bird เนี่ยเวลาเขาจะเข้ามาเขาจะเข้าไปดูพวกจองพื้นที่นั่งซื้อสินค้าพวกที่หายากอะไรงี้มากกว่า ไม่ค่อยมาที่โซนของเราดังนั้นเนี่ยตามหลักการแล้วก็คือ โซนส่วนใหญ่โซน Exhibition อ่ะ คนจะเริ่มเยอะตอนช่วงประมาณแบบบ่ายๆหลังเที่ยงอะไรเงี้ยเป็นต้นไป ดังนั้นเนี่ยครับก็ เรียกว่าเวลาออกบูธอะไรเงี้ยก็ต้อง plan เวลากันดีๆด้วย สรุปคือวันนี้แทบไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ติดไมค์ด้วย เพราะว่าวันนี้งานยุ่งมากครับคนเยอะมากจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็ บรรยากาศงานนะวันนี้ <laughs> ก็ถือว่าจบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวงาน ฝั่งของ cosplay mania สองพันยี่สิบสาม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรก็หลังจากนี้ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะตัดมาใส่ไว้ให้ดูแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า